ท่านผู้มหา ให้แม่ชีที่อยู่กับหลวงปู่ศิลาจะมาถวายของวันที่ 26 ครับ ตัวผม
ตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยว่าตาม อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธัง ปูเชมะ
พุทธัง ปูเชมะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมัง ปูเชมะ
ธัมมัง ปูเชมะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆัง ปูเชมะ
สังฆัง ปูเชมะ
ไหว้พระพร้อมกัน อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ กล่าวนโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปจะนำไหว้เจดีย์พระธาตุพนมเพื่อบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบ เชิญคุณโยมว่าตาม ปุริมายะ
ปุริมายะ
ทักขิณายะ
ทักขิณายะ
ปัจฉิมายะ
ปัจฉิมายะ
อุตรายะ
อุตรายะ
เปถิมายะ
เปถิมายะ
อุปาริมายะ
อุปาริมายะ
ทิสายะ
ทิสายะ
ตาปนะ
ตาปนะ
กิริสมิง
กิริสมิง
ปัพพะเต
ปัพพะเต
มหากัสสะเปนะ
มหากัสสเปนะ
ฐาปิตัง พุทธปุรัง
พุทธปุรัง
พระธาตุง
พระธาตุง
ศิรสา นะมามิ
ศิรสา นะมามิ
สุวรรณ
สุวรรณ
รัชตัง
รัชตัง
รัตนัง
รัตนัง
ปณีตัง
ปณีตัง
พุทธปุรัง
พุทธปุรัง
พระเจติยัง
พระเจติยัง
อะหัง วันทามิ
อะหัง วันทามิ
สัพพะทา
สัพ รักษา
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เทวบุตรเทวดา
เทวบุตรเทวดา
ที่พิทักษ์รักษา
ที่พิทักษ์รักษา
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุพนม
เจ้าเรือนสามพระองค์
เจ้าเรือนสามพระองค์
เจ้าราชครูหลวง
เจ้าราชครูหลวง
โพนเสม็ก
โพนเสม็ก
บุรพาจารย์
บูรพาจารย์
วัดพระธาตุพนม
วัดพระธาตุพนม
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
เจ้าแม่ธรณี
เจ้าแม่ธรณี
พญาสัตตนาคา
พญาสัตตนาคา
พญานาคทั้งเจ็ด
พญานาค
ที่ดูแลรักษา
ที่ดูแลรักษา
ปกปักรักษา
ปกปักรักษา
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุพนม
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
จงรับรู้รับทราบ
จงรับรู้รับทราบ
วันนี้
วันนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บอกชื่อด้วยจ้า ซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชน
ซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชน
ได้มีโอกาส
ได้มีโอกาส
มีเวลา
มีเวลา
มากราบมาไหว้
มากราบมาไหว้
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุพนม
เพื่อขอศีลขอพร
เพื่อขอศีลขอพรในวันนี้
ในวันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้มีศรัทธา
ได้มีศรัทธา
ในพระพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนา
ทนุบำรุง
ทนุบำรุง
พระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
ในวันนี้
ในวันนี้
กำลังประกอบพิธี
กำลังประกอบพิธี
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
จงรับรู้รับทราบ
จงรับรู้รับทราบ
และมาอำนวยอวยชัย
และมาอำนวยอวยชัย
ประทานพร
ประทานพร
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงอยู่เย็นเป็นสุข
จงอยู่เย็นเป็นสุข
ปราศจาก ทุกโศกโรคเวรภัย
ปราศจาก โศกโรคเวรภัย
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้ง
อันตรายใดๆ
อันตรายใดๆก็อย่าได้มาก้ำกาย
ก็อย่าได้มากล้ำกาย ตั้งแต่บัดนี
ตั้งแต่บัดนี้
้เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
อัฏฐะ
อัฏฐะ
บริขารานิ
บริขารานิ
จ ตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สะปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
อัฏฐะ
อัฏฐะ
บริขารานิ
บริขารานิ
สะปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหาตัง
อัมหากัง
ทีครตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
พันเต
พันเต
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ได้กล่าวนามไปแล้ว
ที่ได้กล่าวนามไปแล้ว
ได้น้อมนำมาแล้ว
ได้น้อมนำมาแล้ว
ซึ่งเครื่องอัฐบริขาร
เครื่องอัฐบริขารบริวาร
บริวาร ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
แก่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เนื่องในโอกาส
เนื่องในโอกาส
วันนี้เป็นมงคลอย่างยิ่ง
วันนี้ เป็นมงคลอย่างยิ่ง
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้มีโอกาส
ได้มีโอกาส
มีเวลา
มีเวลา
มากราบมาไหว้
มากราบมาไหว้
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุพนม
ที่ศักดิ์สิทธิ์
ที่ศักดิ์สิทธิ์
เพื่อขอศีลขอพร
เพื่อขอศีลขอ
ขอความเป็นสิริมงคล
ขอความเป็นสิริมงคล
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
จงมาปกปักรักษา
จงมาปกปักรักษา
ปกป้องคุ้มครอง
ปกป้องคุ้มครอง
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่กล่าวนามไปแล้ว
ที่กล่าวนามไปแล้ว
พร้อมครอบครัว
พร้อมครอบครัว
ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้อง
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
ตระกูลวงวาน
ตระกูลวงวาน
สายบุญสายกุศล
สายบุญสายกุศล
กัลยาณมิตร
กัลยาณมิตร
ทุกท่านทุกคน
ทุกท่านทุกตน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงมีแต่ความสุข
จงมีแต่ความสุข
ความเจริญเจริญในหน้าที่การงาน
ความเจริญ เจริญในหน้าที่การงาน
ในการประกอบสัมมาอาชีพ
ในการประกอบสัมมาอาชีพ
มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง
มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง
อายุมั่นขวัญยืน
อายุมั่นขวัญยืน
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ในธรรมะคำสั่งสอน
ในธรรมะคำสั่งสอน
ขององค์สมเด็จ
ขององค์สมเด็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สัมมาสัมพุทธเจ้า
อีกประการหนึ่ง
อีกประการหนึ่ง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศ
ขออุทิศ
ส่วนบุญ
ส่วนบุญ
ส่วนกุศล
ส่วนกุศล
ที่ได้กระทำในวันนี้
ที่ได้กระทำในวันนี้
และในขณะนี้
และในขณะนี้
ให้ถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ให้ถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ปิยชนทั้งหลาย
ปิยชนทั้งหลาย
บรรพบุรุษ ของข้าพเจ้า
บรรพบุรุษ ของข้าพเจ้า
ที่ล่วงลับไปแล
ที่ล่วงลับไปแล้ว
้วเทวบุตรเทวดา
เทวบุตรเทวดา
ที่รักษาตัว
ที่รักษา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ตลอดถึง
ตลอดถึง
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทีนี้มีไหมญาติพี่น้องเราที่ล่วงลับไปถ้ามีก็เอ่ยชื่อเอ่ยนามจ้าแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้นำข่าวสารไปบอกไปข่าวญาติพี่น้องที่กล่าวนามมาแล้วนั้นมารับอนุโมทนาบุญด้วยในขณะเดียวกันพวกเราทั้งหลายก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจเป็นสมาธิก็เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ด้วยล่ะจ้าเชิญจ้า เชิญคุณโยมว่าตามหากท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น
หากท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น
ไม่สามารถที่จะทราบได้
ไม่สามารถที่จะทราบได้
ขอเดชอำนาจ
ขอเดชอำนาจ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ในสากลโลก
ในสากลโลก
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่มีหูแก้วตาทิพย์
ที่มีหูแก้วตาทิพย์
มีฤทธาศักดาเดช
มีฤทธาศักดา
เทวบุตรเทวดา
เทวบุตเทวดา
ที่เฝ้าพิทักษ์รักษา
ที่เข้าพิทักษ์รักษา
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุพนม
จงนำข่าวสาร
จงนำข่าวสาร
การกุศล
ตาม
ไปบอกข่าว
ไปออก
ให้ท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น
ให้ท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น
ได้รับทราบ
ได้รับทราบ
และมารับอนุโมทนา
และมารับอนุโมทนา
ซึ่งบุญกุศลผลทาน
ซึ่งบุญกุศลผลทาน
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ตั้งใจอุทิศให้
ได้ตั้งใจอุทิศให้
ในขณะนี้
ในขณะนี้
หากตกทุกข์ได้ยาก
หากตกทุกข์ได้ยาก
ลำบากเข็ญใจ
ลำบากเข็ญ
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้ามีความสุขแล้ว
ถ้ามีความสุขแล้ว
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความ
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวราโหนตุ
อเวรา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุข
อย่าได้มีเวร
อย่าได้มี
แก่กันและกันเลย
แก่กันและกันเลย
อัพยาปัชชาโหนต
อาพยาประชาโหตุ
ุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุข
อย่าได้เบียดเบียน
อย่าได้เบียด
ซึ่งกันและกันเลย
ซึ่งกันและกันเลย
อนีคาโหตุ
อนีคา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้น
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
อ้างอิงเอา
อ้างอิงเอา
บุญกุศล
บุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมาแล้ว
ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้ว
ใน อดีตที่ผ่านมา
ในอดีตที่ผ่าน
และกำลังบำเพ็ญกุศลอยู่
และกำลังบำเพ็ญกุศล
ในขณะนี้
ในขณะนี้
มีถวายเครื่องอัฐบริขาร
มีถวาย เครื่องอัฐบริขารบริวาร
บริวาร ถวายจตุปัจจัยเพื่อทานุบำรุง
ถวายปัจจัย เพื่อทนุบำรุง
พระพุทธศาสนา
ศาสนา
ปุรณปฏิสังขรณ์
ปฏิสนะ
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุพนม
ค่าน้ำค่าไฟ
ค่าน้ำค่าไฟ
ค่าภัตตาหารเช้าเพล
ค่าปัญหา
ชำระหนี้สงฆ์
ชำระ
และทุนการศึกษาของพระภิกษุสามเณร
และทุน พระภิกษุสามเณร
วัดพระธาตุพนม
ของพระธาตุ
ในวันนี้
ในวันนี้
จงเป็นพลวปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่ง
จงเป็นพระวปัจจัย อุปนิสัยตามส่ง
ให้เกิดสติปัญญาญาณ
ให้เกิดสติปัญญา
ทั้งในชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่ง
ทั้งใน และชาติหน้า ตลอดชาติ
ได้แก่ความพ้นทุกข์
ได้แก่ความพ้นทุกข์
ให้มีแต่ความสุข
ให้มีแต่
ความเจริญ
ความเจริญ
หายทุกข์หายโศก
หายทุกข์หาย
หายโรคหายภัย
หายโรคหาย
หายพยาธิโรคา
หายพยาธิ
เพราะเข็นเวรภัย
เพราะเข็ญเวรภัย
หายไปทันทีเพราะวันเคราะห์เดือน
หายไป เพราะวันเพราะเดือน
เพราะปี
เพราะ
เพราะวันขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะปีขอให้หาย
เพราะวันขอให้เคลื่อน เพราะเดือนขอให้คลาย เพราะปีขอให้
หายรับดับไป
หายรับดับ
มีโชคมีชัย
มีโชค
ได้ดังปรารถนา
ได้อย่างปรารถนา
สมปรารถนา
สมปรารถนา
ที่ปรารถนาไว้แล้ว
ที่ปรารถนาไว้
ไม่เหลือวิสัย
ไม่เหลือวิสัย
มนุษย์ปุถุชน
มนุษย์ปุถุชน
จะพึงได้
จะพึงได้
จะพึงมี
จะพึงมี
ขอให้สำเร็จ
ขอให้
ในเร็ววัน
ในเร็ววัน
จะได้มีโอกาส
จะได้มีโอกาส
ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ทนุบำรุง พระพุทธศาสนา
ให้เจริญ
ให้เจริญ
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ด้วยเถิด สาธุ
ขององค์
นี่ก็ได้พระครูแตะแล้วเอาจับเลย สาธุเอาไปเรื่อยๆนะ อาชิตเลยอาชิตได้แล้วไป
โอเคเลย
มากี่ครั้งแล้วมาไหว้พระธาตุ
หลายครั้ง
ถึง10 ครั้งเลยนะเนาะ
ยัง
เกิน
ไม่ถึง
เรียกว่า 99.99
มีโอกาสก็ได้มา
อยู่จังหวัดไหนนะ
เอ่อ ฉะเชิงเทรา
โอ้
เชียงใหม่
เชียงใหม่
เชียงราย
โอ้ เรามานัดกันที่ธาตุพนม
ก็ร่วมทางกันเรื่อยๆค่ะก็ถวาย ก็เป็นหลักการก็เป็นพวก ยาหอมยาห้าราก เนี่ยปกติเป็นประเทศแล้ว ตอนนี้ก็จะข้ามไปฝั่งมินกัน
เดี๋ยวพระคุณเจ้าวัดพระธาตุพนมจะเป็นเนื้อนาบุญรอรับทุน มาประกอบพิธีผ่านพระอาจารย์สมหมายมาก็ได้ ผ่านพระอาจารย์อนันต์มาก็ได้
ส่วนใหญ่ก็ติดต่อกับอาจารย์สมหมาย
อาจารย์สมหมาย พระอาจารย์สมหมายสายจวด จวดจวดเลย
คือเรื่องอื่นเราไม่เข้าใจแต่เรื่องยาเนี่ยเพราะว่าเป็นหมอเป็นเภสัชก็เลยจะทำเนี่ยก็เลยว่าอาจารย์หมายได้ทำ ยาแล้วก็จะมียาห้ารากก็คือว่าห้ารากตัวนี้มันถอนพิษ
โอ้
มันถอนพิษข้อที่หนึ่ง โควิดนี่เอาอยู่ แล้วก็สมควรถ้าเผื่อมีโควิดเกิดขึ้นไข้อะไรก็แล้วแต่ให้ฉันห้ารากและพร้อมยาหอมนี่คือบำรุงเลือดและถ่ายน้ำเหลืองออกแล้วทำให้หลับดี คู่กัน คือตัวห้ารากสมมติว่าโดนสัตว์อะไรที่มีพิษกัดนะให้ฉันต่อเนื่องชั่วโมงต่อชั่วโมงเลยเอาอยู่ เราไม่รู้อ่ะชนิดนั้นเป็นอะไรแต่ที่มีพิษร้ายแรงอ่ะให้ฉันต่อเนื่องไปเลย ช้อนโต๊ะเลย อันนี้คือไม่ได้เอา เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวโยมแม่จะส่งไปอย่างเป็นครึ่งกิโลของให้อาจารย์วราใครมีปัญหาในวัดเนี่ยสามารถร่วมทานได้เลย
รูปนี้พระอาจารย์อนันต์พระอาจารย์เมตตาพระอาจารย์จนรงค์พระอาจารย์สมหมาย พระอาจารย์มหารุ้งเปรียญธรรม9ประโยค
โอ้
พระอาจารย์มหาเนกด็อกเตอร์ พระอาจารย์หลวงพี่ จงรักสมณเณรภัควัต
แต่ละองค์ล้วนแต่มีภูมิความรู้ที่สูงมากๆค่ะดี
ก็ประมาณนี้แหละ แต่ไม่เอาอยู่หรอกปัจจุบันนี้แหละ
ก็ดีแล้วค่ะรู้ทางทางปริยัติปฏิบัติด้วย
อยู่นาน จะไปด้วยกันนี่แหละ ถึงเวลาก็ปฏิบัติบ้าง
มีเป้าหมายว่าไปอินเดียไหมคะ
อันนี้ไปภูเขาควายแล้วเนี่ย
อ๋อค่ะ
ไปฝึกปฏิบัติธรรมก่อนที่จะจบด็อกเตอร์ต้องผ่านภูเขาควายที่โยมจะไป
ค่ะ คือได้ถวายยาไปแล้วกี่ครั้งนะคะถวายภูเขาควาย สองเนาะอันนี้ครั้งที่สามอยากจะเจอหมอก็เลยหมอยังไปปรากฏกายให้เห็น เคยเห็นในทวิตเตอร์
จ้า
ก็เลย
มหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังสุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติราโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี เอ คายุโกภวะอภิวาทนาเส เรสเนจังโวทาปัจจายโนจัตตารโอธรรม วัฏฐานติอายุวันโนสุขังภา ลังรัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสาทุกขโรกภยะเวราโสกาสันตุจุปัตถวะอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโตชยเสติทนังลาภังโสติภคยะสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังโวเทจยสวาสตวะสาจะอาโยจะเจวเสเตภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังระคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต เดชอำนาจพระธาตุพระธรรมปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองให้มีแต่ความสุขความเจริญ เจริญในหน้าที่การงานในการประกอบสัมมาอาชีพมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ไปไหนมาไหนก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตลอดการเดินทางและตลอดไปด้วยเทอ
กราบพระพร้อมกันนะจ๊ะ
ญ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
คณะสงฆ์มีโปรโมชั่นนะ